ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Ladymay นะ มาวันนี้ Ladymay จะมาพูดถึงว่า เฮ้ย การที่จะเป็น Love Master แล้ว Ladymay เนี่ยใช้ชีวิตยังไง Ladymay ทำงานยังไงนะคะ วันนี้ก็จะแบบ real มาก วันนี้ตื่น นี่คือชีวิตประจำวันของ Ladymay คือตื่นเช้ามาแล้วก็นั่งตรงเนี้ยนะคะ ตรงโต๊ะตรงนี้แล้วก็หันหน้าสู่แสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอ่อทำงานนะคะ อันดับแรกเนี่ย Ladymay ก็จะ list ก่อนว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ Ladymay ก็จะตัดคลิปสองคลิป แล้วก็หาข้อมูลที่จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจความรักนะคะ อาจจะเป็นในเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษใน YouTube นะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ แล้วก็อาจจะเป็นหนังสือต่างๆ ที่ Ladymay อ่านของฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาของฝรั่งเนาะซึ่งตรงนี้มันทำให้เมย์ได้ฝึกภาษานะคะ แล้วก็มันทำให้เมย์ได้เติบโตได้เข้าใจอะไรมากมากขึ้น คือมันเปิดมันเปิดโลกกว้างอะเนาะอืมซึ่งเอ่อทุกๆวันก็จะมาดูก่อนว่าวันนี้เราเราทำอะไรเรา list อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เรากินข้าวเรียบร้อยแล้ว เออ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะเอ่อมาทำอาหาร มาดูวิธีการทำอาหารของ Ladymay ว่าวันนี้วันๆไม่กินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไมหุ่นแบบ <coughs> ไม่อ้วนสักที เพราะ Ladymay แบบไม่กินน้ำตาล Ladymay ไม่กินแป้ง กินแป้งน้อยมากกินข้าวน้อยมากนะคะส่วนใหญ่ก็จะกินเอ่อผลไม้ผักแล้วก็เนื้อนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เอ่อพอเรา list เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามของ Lady May นะ Lady May จะเอ่อนั่งสมาธิก่อน เมย์จะเห็นภาพก่อนว่าวันนี้แบบเราทำอะไร เราเรา happy ไหมมีความสุขไหม ก็จะถามหัวใจตัวเอง อันนี้คือห้องทำงานนะ เห็นไหมคะห้องทำงาน คือแบบมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ย คุณเห็นข้างหลังของ Lady May ไหมคะ ข้างหลังคือ short note ที่ <coughs> Lady May ไว้บอกตัวเองนะคะ อย่างวันเนี้ย <coughs> เมย์ก็เมย์ก็ feel เมย์รู้สึกว่าเออวันนี้วันนี้อยากบอกตัวเองเรื่องอะไร <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้อยากบอกตัวเองเรื่องอะไรเมย์ก็จะเขียนว่า ฉันขายของเก่งมาก เงินเข้าตลอด มันเป็น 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 เอ่อ ประตูของ Ladymay แต่ Ladymay ยึดแล้วนะคะ แล้วเมย์ก็ ก็จะแบบเนี่ยเขียน short note ว่าแบบ มันมันปรับมันกลับหลังเนาะ เขียน short note ว่าแบบฉันเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็ทำให้ Ladymay รู้สึกว่าเออแบบมีความสุขแล้วก็ไปแปะไปแปะตรงนั้น เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดูมาไปดูมาไปดูเนาะ นี่คือความลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะจ๊ะทุกคน ฉันไม่เคยบอกใครมาก่อนนะจ๊ะ มันเป็นห้องแบบห้องทำการห้องแบบว่าความลับของฉันเลยนะ ทีเนี้ยเธอจะเห็นว่าฉันแบบมีอะไรบ้างที่ฉันอยากได้อะมาดูกัน ตื่นเต้นอะไม่เคยบอกใครเลยนี่นะคะ รายได้ล้านต่อเดือนแล้วก็เดือนมกราอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีซีนม เอฟ โฟร์ ซึ่งภาพนี้ฉันติดตอนที่แบบเขาดังมาก ฉันติดฉันติดในห้องห้องนี้แต่ก่อนเป็นห้องนอนฉันอันนี้ก็คือแบบ สิ่งที่ฉันแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยเออดูดูกันไปนะจ๊ะ ก็จะแปะ นั่นแหละนะคะ Ladymay ก็แปะของ Ladymay ไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราอยากได้แล้วก็ได้จริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบมันเหมือนมันเหมือนมันเป็น พื้นที่แห่งความเป็นไปได้นะคะ ที่เราอยากจะได้อะไรเราก็เขียนในนั้นนี่ก็เป็นเขียนใหม่ทุกวันอ่ะเขียนเพิ่มเพิ่มทุกวันนะคะ จนแบบจะเต็มประตูอยู่แล้วนะคะ ก็มีความสุขนะคะ แล้วก็พอเราทำพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มทำงาน จะมาเริ่มแบบ เอ่อตัดต่อคลิปนะคะ จะมาเริ่มอ่านหนังสือส่วนใหญ่ไม่อ่านหนังสือเยอะมากนะคะ นี่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ แต่มันจะมีแบบเยอะมากของคนไทยก็อ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือแปลดีๆ ก็คืออ่านนะคะ ตอนนี้ก็อ่านเรื่องนี้เลือกเนื้อที่ใช่ให้หมาป่า ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นแบบว่าการที่ เลือกยังไง เลือกให้เลิศนะคะ เป็นการเลือกเดี๋ยววันหลังจะจะมาคุยกันเรื่องนี้คือ คือ บางเล่มก็เป็นหนังสือที่ดีมาก เขาก็แปลดีมาก ไม่ใช่ว่าหนังสือแปลจะไม่ดีนะคะ มันก็ดีมากแล้วก็ คือเราทำงานตรงนี้เราเป็น Love Master อะสิ่งที่เมย์จะต้องทำก็คือ เอ่ออัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ และมันเป็นสิ่งที่เมย์ชอบอยู่แล้วอะค่ะ คือถ้าคุณชอบแบบหาข้อมูลค้นคว้าชอบอ่าน ชอบทดลอง คุณทำตรงนี้ได้ ซึ่ง เมย์จะบอกเลยว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรักอะคุณจะอยู่ได้นาน อย่างเช่น ถ้าคุณจะฝึกภาษาอังกฤษ คุณไปอ่านหนังสือที่แบบคุณไม่อยากรู้ มันก็ไม่ได้ แต่เมย์ฝึกภาษาอังกฤษไปดู how to ว่าทำยังไง ผู้ชายจะขอแต่งงานทำยังไง ฉันจะได้ผู้ชายเลิศๆมันปลุกไฟขึ้นมาทันทีเลยอยู่มันแบบ มัน happy อ่ะ คือพออ่านทุกหน้าเลย โอ้โหละเมียดละไมมาก มีมีเยอะมากในในอีบุ๊กของ Lady May นะคะ ก็คือแบบ มันบางทีมันซื้อไม่ได้ มันก็ต้องซื้ออีบุ๊กมาใน Amazon อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝึกอ่านไปบางช่วงแรกๆก็แม่งแบบว่าเปิดศัพท์คำนึงอ่านคำนึงก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆเริ่มไปแล้วจะบอกว่าในช่วงนี้อ่ะมันเป็นช่วงที่ ทุกคนอยู่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสทองเลยคุณจะเริ่มทำ YouTube คุณจะเริ่มทำ Facebook อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณทำไปเลย คุณแบบอัปเดตไลฟ์สไตล์ของคุณเดี๋ยวเดี๋ยวนี้Ladymayก็จะมี plan ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวLadymayจะเริ่ม อัปเดตไลฟ์สไตล์ที่เวลาเมย์อยู่บ้านไปทำอะไร คุณย่าเมย์เป็นยังไงญาติพี่น้องเป็นยังไงเราก็เป็นสไตล์บ้านๆของเราอะเป็นแบบเป็นบ้านๆของเราเลยคือทุกคนก็จะได้เห็นธรรมชาติของ Ladymay เป็นบ้านๆเนี่ยมันมันไม่ได้แต่งหน้านะคะก็จะขัดกับอีกลุคนึงที่ Ladymay แบบแต่งหน้าเลิศๆอยู่ในโซฟาสอดคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ชีวิตเรามันก็ต้องมีเบื้องหน้าและเบื้องหลังดังนั้นเนี่ย การที่เมย์เปิดเบื้องหลังให้คุณเห็นเนี่ยมันก็ทำให้คุณ รู้สึกว่าเฮ้ย Ladymay เป็นคนจริงมันคือเหมือนเหมือนฉันเธอเหมือนฉันเธอคือเมย์อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า Ladymay ต่างจากคุณตรงไหนวะ นึกออกไหมคะ Ladymay ไม่ได้ต่างจากคุณเลย Ladymay ก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณ Ladymay ก็เป็นคนที่แบบอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเองทำกับข้าวเองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ Ladymay ก็จัดสรรเวลามาที่จะให้คุณค่าต่อผู้คนที่จะมาทำโซเชียลที่จะมาทำ Facebook โดยที่ไม่มีคำว่าแบบ มีข้อแม้ไม่มีข้อแม้อะเออฉันไม่มีข้อแม้กับเรื่องพวกนี้อ่ะเออฉัน รู้สึกว่าแบบ ฉันอยากจะจะทำตรงนี้ก็ทำนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณไม่ได้แบบ คุณไม่ได้ด้อยกว่า Ladymay เลยเว้ยคุณคุณก็แบบคุณอาจจะสวยกว่า Ladymay ดู Ladymay ไม่แต่งหน้าดิดูดิธรรมชาติมากคิวก็แบบ เออคิวก็แบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เราอยากจะให้แบบเราสัมผัสใจต่อใจกันว่าเฮ้ย มาทำได้แล้วนะคะคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นธรรมเป็นผู้หญิงธรรมดาคุณแบบไม่ไม่เก๋เหมือน Ladymay สิ่งที่เมย์เก๋บางทีก็จะเป็นโหมดของ Ladymay Love Master แต่ในโหมดของผู้หญิงปกติผู้หญิงอยู่บ้านผู้หญิงทำงานผู้หญิง เอ่อ เอ่ออยู่ดูแลบ้านก็ก็เป็นแบบนี้ค่ะคือเราไม่ได้แบบหรูหราฟู่ฟ้าตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย เราก็มีชีวิตของเราที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราแล้วยิ่ง Ladymay มาอยู่ที่บ้านนอกมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ happy มากคือเป็นอะไรที่อาหารที่เราชอบปลาลงปลาร้าส้มตำอยู่กับธรรมชาติอยู่กับพ่ออยู่กับพ่ออยู่กับย่าอยู่กับหลานๆก็คือก็คือมีความสุข ดังนั้นเนี่ย เราจึงอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถมีความสุขได้กับสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามีก่อน เราเราเสพสิ่งพวกนี้เรามีความสุขกับสิ่งพวกนี้ เรา happy กับสิ่งพวกนี้อ่ะ ไม่ต้องแบบรอให้แบบว่าโหจะต้องแบบมีรถมีบ้านใหญ่ๆ ไม่ต้องคุณทำได้เลย คุณเริ่มได้เลย เหมือนที่ Lady May ทำเนี่ย คุณ Lady May เริ่มเลย Lady May ก็มีอะไร มี Dream คุณเห็นไหมมี Dream มีมีเป้าหมายตลอดเวลา Lady May ไม่เคยหลุดโฟกัสเลย พอ Lady May หันไปก็แบบโอ้เข้าออกประตูก็คือแบบอ๋อรู้แล้วว่าฉันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย Lady May ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนแบบเฮ้ยมาเริ่มทำได้แล้วออนไลน์ ฉันยืนอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเธอ แล้วฉันก็ ฉันก็ มีชีวิตที่ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกเธอ แต่เพียงแค่ว่าฉัน ฉันทำมันจากสิ่งที่ฉันรัก ฉันทำมันจากสิ่งที่ ฉันรู้สึกว่าแบบ มีความสุข ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ไปอ่านเล่มนี้ของอาจารย์บัณฑิต ทำสิ่งที่รักยังไงก็รุ่งนะคะ เลิศ เลิศพูดเลยนะคะ เล่มนี้คือแบบ คุณไม่ควรแบบควรเจอแบบตั้งนานแล้ว คุณไม่ควรเจอแบบทำงาน ห้าหก ปีแล้วค่อยเจอ คุณไม่ควรจะเจอ หรือมีลูกมีหลานให้เขาอ่าน หรือว่าแบบสิ่งที่เขารัก มันดีแค่ไหนถ้าเขาได้ทำสิ่งที่เขารัก มันดีแค่ไหนที่เขาแบบว่า ได้ อยู่กับ ชีวิตที่เขาแบบ happy นะคะ แบบเนี่ยเล่มนี้ดีมาก love it นะคะ มันก็ทำให้ เอ่อ ตัวของเราเองก็มีความสุขอะถ้าเราทำสิ่งที่รักอะโดยที่ คือไม่มีอะไรที่เป็นอิสระอีกแล้วนะ นอกจากการที่แบบตื่นมาทำในสิ่งที่รัก โดยที่ไม่ต้องมีเจ้านายมาคอยบังคับเรา มีเงินเข้ามาจริงนะเอาจริง คุณทำ YouTube ก็ได้ คุณอัปเดตไลฟ์สไตล์ของคุณนู่นนี่นั่น หมูหมา ขี้หมูขี้หมาก็ได้เดือนละห้าหกพันแล้วว่า อย่าง Lady May YouTube เดือนละหมื่นกับสองหมื่นนะ YouTube อะ แล้วทาง Facebook ทำทำคอร์สอีกอะคอร์ส วันหนึ่งก็ เป็นหมื่นอะวันวันละแบบเกือบคือเฉลี่ยเฉลี่ยแล้ววันละแบบเป็นหมื่นคนมาซื้อคอร์สคอร์สเมย์ก็หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนี่คือทำคอร์สนะคอร์สเรียนนะเออ แบบอยู่บ้านสบายๆอะหลักแสนหลักแสนสบายๆอะนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามัน มันทำทุกวัน ทำจนเป็น routine แล้วก็ เรามีเป้าหมายเราก็จะไปที่ไหนเราอยากเป็นอะไรแล้วก็ก็ไปสู่สิ่งนั้น คือในช่องทางโซเชียลอ่ะ คุณแบบแม่งเวลาคุณทำนะคุณได้รับ feedback มาเลยว่าเฮ้ย คุณพูดอย่างนี้เขาสนใจไหมคุณพูดคอนเทนต์นี้เขาสนใจไหมคุณได้ feedback กลับมาเลยเว้ยแต่ถ้าสมัยก่อน คุณคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเฮ้ยคุณพูดเก่งหรือเปล่าคุณแบบร้องเพลงเพราะหรือเปล่าคุณพูดแล้วคนรู้เรื่องเปล่าคุณไม่มีทางรู้เพราะอะไร มันกว่าจะลงทีวีกว่าจะลงวิทยุถูกไหมคะแต่อันนี้คือแบบเรียวเลยไปพูดตอนนี้คนดูโซเชียลตอนนี้ เรียวมากเข้าใจเลย จริง ดังนั้นเนี่ยรายได้หลักแสน ไม่ยากไม่ยากใครที่สนใจก็ เอ่อทักในคอร์สเอ่อ LADYMAY เอ่อ ยี่สิบเอ็ดวิชามารับทรัพย์ในออนไลน์คอร์สเนี่ยคอร์สทำออนไลน์อืมก็ก็จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่คุณทำออนไลน์ขายคอร์สอีกก็คือต้องขายนะคะ ก็ถ้าอยากทำออนไลน์อ่ะคุณคุณต้องทำอ่ะไลฟ์สไตล์คุณชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย เออเมย์บังคับคุณไม่ได้หรอกแต่ว่า แต่ว่าถ้าคุณแบบ คือเมย์จะบอกว่านะคือการทำ YouTube อะกับ Facebook มันต่างกัน YouTube เนี่ยมันจะแบบมีไลฟ์สไตล์อัปเดตไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคือแบบมันต้องแบบคลิปยาวๆเนี่ยคนชอบแต่ Facebook อะ คลิปสั้นๆสัก สามนาทีขึ้นไปนิดหน่อยสามนาทีห้านาทีเนี่ย Facebook จะชอบดังนั้นเนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มที่ต่างกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเมย์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ให้คนเริ่มบางอย่าง เริ่มบางอย่างเลย นะคะ ไอน์สไตน์บอกว่า จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจักรวาลจะไม่มีการเคลื่อนไปข้างหน้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เริ่มขยับ ไปบางอย่าง นี่คือไอน์สไตน์พูด คุณเริ่มบางอย่างคุณเริ่มเลยอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆอาจจะเริ่มทำคลิปคลิปหนึ่งอาจจะเริ่มออกมาบอกวันนี้นะคะวันนี้อยู่บ้านนะคะวันนี้แบบว่าเออ วันนี้ก็อยู่กับแม่นะคะอยู่กับน้องแค่นั้น ไม่มีคนดูอะทำใหม่พรุ่งนี้ทำทุกวันทำทุกวัน เดี๋ยวก็จะได้รับคนเออวันนี้แบบอาหารน่ากินนะคะวันนี้ตั้งกล้องสวยวันนี้ถ่ายรูปสวยนะคะวันนี้แบบหน้าสดเหรอคะวันนี้นู่น ก็จะมี feedback มาดังนั้นเนี่ย ทำไมเลดเมย์ถึงถ่ายหน้าสดออกมา เพราะเมย์รู้สึกว่า ก็ it's me อ่ะคือฉันก็เป็นแบบเนี้ย it's me มากอ่ะ <laughs> คือแบบว่า คือแบบว่า เออกูฉันก็เป็นแบบนี้อยู่อยู่บ้านก็เป็นแบบนี้เออฉันไม่ได้มีอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าฉันทำคลิป Love Master ฉันก็ต้องปะปังฉันต้องเป๊ะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าตอนที่ฉันนั่งทำงาน ฉันก็ต้องฉันก็เป็นแบบเนี้ยเออ it's แบบ real แบบเนี้ย ก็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 แบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ให้คุณเริ่มขยับบางอย่าง บางคนบอกโอ๊ยจะดีเหรอมันฉันเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ มึงเริ่มทำก่อนมึงมึงมีข้ออ้างก่อนตั้งแต่มึงยังไม่ทำละ ถูกมะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ข้ออ้างก่อนที่มึงจะทำละ เริ่มบางอย่างก่อนเริ่มก่อน อย่าเพิ่งมีข้ออ้างเริ่มก่อนเออ ดีๆก่อนเอาดีๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบขับเคลื่อนไปอะไรไปของมันเอง เป็นกำลังใจให้นะหลักแสนในโซเชียลไม่ยากหลักหมื่นหลักเอาเอาไงเอาเอา YouTube ให้มันได้ ห้าพัน หกพัน ต่อเดือนเนี่ยก็ happy ละ เดี๋ยวค่อยขยับไปขยับไปเรื่อยๆเลยเมย์เริ่มต้น YouTube อ่ะเดือนแรกมัน สี่พัน ด้วยมันก็ขยับไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม เดี๋ยวเมย์จะอัปเดตคลิปเนี่ยไวรัลคลิปไม่ใช่ว่าคลิปแบบธรรมดาธรรมชาติของ Ladymay ที่เมย์ทำงานเดี๋ยวจะอัพ สัญญาว่าจะอัพทุกวันให้คุณเห็น ว่า Ladymay อยู่บ้านแต่งตัวยังไงใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคแล้วเจอกันในช่อง Ladymay Love Master แบบไลฟ์สไตล์ Ladymay เนาะ bye แล้วเจอกันค่ะ bye